สนใจปั๊ม GP ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมา เฮ้ย เคลียร์กระเป๋านักเตะครับผม คือมันเต็มแล้วมันไปต่อไม่ได้แล้ว นะฮะ มันไปต่อไม่ได้แล้วเนี่ย มัน โอ้โห คือมันมี full team เยอะในเนี้ย มันไปต่อไม่ได้ว่ะต้องลบอะนะผม ตัวที่จะลบก็ผมเลือกไว้แล้วแหละนะผม ผมเลือกไว้แล้ว จะลบตัวที่เป็น base player นะผม ตัวที่เป็น base player แต่มี feature อยู่แล้วอะไรเงี้ยนะผม เช่นใครวะ เช่นใครวะ กริสมันแล้วกันยกตัวอย่าง กริสมัน อยู่ไหน กริสมันนี่ไง กริสมัน จะลบกริสมัน เพราะว่ามีกริสมันที่เป็น feature แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะผม นะตัวไหนที่มี feature อยู่แล้วผมจะลบนะ บอลดำอ่ะ บอลดำ บอลทอง บอลเงิน ทั้งหมดอ่ะ ตัวไหนที่มี feature อยู่แล้วคือจะลบ นะฮะ นอกจากจะเป็นตัวซ้ำสองตัวเงี้ยไม่ลบนะผม เช่นเรดฟอร์ดเงี้ย เรดฟอร์ดมี feature แล้ว แต่เรดฟอร์ดผมมี2ตัวอย่างเงี้ย มี2ตัวเงี้ย ก็ไม่ลบ เผื่อเปิดได้ตัวหนึ่งไว้ trade นะผม อย่างนี้แล้วกัน นะ โอเค เริ่มลบกันเลยดีกว่านะผม ผมเลือกไว้แล้วแหละ ตัวไหนที่ผมไม่ได้ล็อกนั่นคือลบนะฮะ มาเรื่อยๆ ไปด้วยกัน ทำใจลำบากอย่างวะ จริงๆนะ ลบบอลดำอ่ะ กว่าจะหามาได้ แต่ต้องลบอ่ะ จริง ถ้าไม่ลบมันไปต่อไม่ได้อ่ะ จริงๆฮะ มันเต็มอ่ะ มันเปิดอะไรไม่ได้แล้ว มาคนแรก เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ไปแล้ว กาเบรียลเจซุส แต่ละตัวนี่นะ เอ็มบัปเป้เสียดายวะ เชี่ยแต่ต้องลบอ่ะ จริงๆ ต้องลบอ่ะ ไม่ลบมันไปต่อไม่ได้ นะฮะ โมราต้า กริสมัน โอบา เมอร์เทน บาโลตูลี่เหรอ บาโลตูลี่เหรอ ไม่ได้ล็อกว่ะ บาโลตูลี่ เก็บไหมวะ บาโลตูลี่ แต่ก็เก็บไปตัวนี้ เก็บไว้หน่อย นะฮะ มีใครอีก เลื่อนหา เลื่อนหา สลาตันมีตัวเดียวด้วย ต่อไปตำแหน่ง SS ไม่น่ามีใครมั้ง SS ไม่น่ามี RWF โอ้โห ตำแหน่งนี้ เมสซี่ โอ้โห เบรโดซินวาไป1คน ซาร่าไปอีก1เจ็บ เจ็บป่ะ ซาร่าไปอีก1นะฮะ LWF เช็คดีๆ อย่าให้เหลือ ไม่น่าคูตินโญ่ หมดยังวะ โรนโดมี2ตัวไม่ลบนะ เอาไว้เทรด เผื่อได้ตัวหนึ่งไว้เทรดนะฮะ หมดยังวะ AMF AMF เมดิสัน ไปแล้ว เมดิสัน เรียบร้อย เออ แต่ละตัว โอ้ย แต่ก็ต้องทำใจนะผม เพราะว่ามันมีฟีเจอร์อยู่แล้วไง มันมีฟีเจอร์อยู่แล้ว ไอ้พวกนี้ก็เลยไม่ได้ใช้ไง ก็เลยต้องลบอะ แต่ก็ทำใจอยู่นะ ทำใจลำบากนะ จริงๆ โอ้โห เมเลนไนท์ หมดยัง LMF มีไหมวะ MF มีไหมวะ มาซิยาว เดี๋ยว มาซิยาวผมมีฟีเจอร์แล้วนี่ ต้องลบเดี๋ยวตัวเนี้ย แต่เอาไว้ก่อนแล้วกัน บอลดำกี่ตัวเลยวะเนี่ย เยอะอยู่นะ ไม่ได้นับด้วย <laughs> เยอะนะ CMF CMF แม็กโทมิเน่ ไป บาลเบเด้ ไป โอ้โห บาลเบเด้ ไปแล้ว เฮ้อ เกต้า แล้วซาอูผมมีป่าวะ ซาอูมีฟีเจอร์ป่าวะ เนี่ยผมดูไม่ละเอียด เซบายอสก็มีฟีเจอร์แหละ เชียร์ละ ดูไม่ละเอียดวะ เซบายอส แต่มันมี2ตัวไง ก็เลยไม่ได้ลบ เออ ใช่ใช่ใช่ <laughs> ใช่อยู่ ใช่อยู่ หมดหรือยัง <laughs> หมดหรือยัง รากิติด เอาเรื่องแต่ละตัว เอาดิ <laughs> เจ็บๆทั้งนั้น นะฮะ DMF ไม่น่ามี DMF ไม่น่ามี ผมนั่งคัดเป็นชั่วโมงอ่ะ จริงๆอะ กว่าจะเลือกลบได้เนี่ย คิดแล้วคิดอีก แต่ก็ต้องลบว่ะ เก็บไว้ก็ นะ ตามนั้นแหละ เดี๋ยวทุกคนก็ถึงจุดเนี้ย เชื่อเถอะ <laughs> เดี๋ยวก็ต้องลบกันทั้งหมดอะ <laughs> เดี๋ยวก็ถึงจุดนี้ นะฮะ LB ละ มาถึง LB แล้ว ตัวไหนไม่ได้ล็อกลบให้หมด มาคอส อลองโซ หมดยังวะ ปีเก้ เดลิก เดลิก ไปแล้ว สกิเนีย โอ้โห เจ็บว่ะ โอ้โหโรมันโยลี่ โรมันโยลี่ ฟานได ทำไมถึงมีฟานไดแล้วเนี่ยโอ้โห ฟานไดเวลตัน21โอ้โหลบ โอ้ยก็เลยช้ำใจ ช้ำใจจริงๆเลย หมดยัง ปีเก้คนนี้น่าลบอยู่ <laughs> ปีเก้ไม่เสียใจแต่เสียใจเดลิกกับฟานไดว่ะ มันต้องไปอ่ะมัน ความจำเป็นนะความจำเป็น เมื่อไหร่โคนามิโอ้โหสเตเกน เกปาเอเดสัน มารัวๆว่ะกู โอ้โห โอ้เชสนี่ DKR หมดแล้วอ่ะ โคนามิเมื่อไหร่จะอัพให้เป็นพันคนวะ โอ้โหแต่ก็ไม่ทันแล้ว กว่าจะอัพพันคนน่าจะไม่มีสิทธิ์แล้วมั้ง500 คนไม่พอโคนามิ ลบ กี่คนเนี่ย ได้มาแสนกว่า27 คน27 คนบอลส่วนใหญ่เป็นบอลดำทั้งนั้นนะผม ส่วนใหญ่เป็นบอลดำทั้งนั้นน่ะ27 คน นะฮะ ได้มา140,000โอ้โห ได้เงินแสนมาแต่ก็หลายตัวอยู่นะ หลายตัวอยู่นะ27 คน นะฮะหลายตัวเลยนะ โอ้โหไม่กล้ากดเลย ไม่กล้ากดทำใจแป๊บเฮ้ย กว่าจะได้แต่ละตัวนะคุณนะ27 ตัวเลยนะ ลบบอลดำ27 ตัว ได้มา120,000เฮ้ยเหนื่อยใจว่ะ เหนื่อยใจว่ะ ได้มาแค่27 ตัว ได้ช่องว่างมาเพิ่มอีก27 ตัว27 ช่อง ลบบอลดำ โอ้ยกูนะ กูละนะหรือว่าจะลบนักเตะไทยวะ ไม่นักเตะไทยมันก็หายากอ่ะมันก็ต้องโอ้โหรวมสเกลนู่นนี่นั่นเยอะแยะ ก็เสียดายอีกแก นะ เอาวะลบก็ลบ เรียบร้อยโอ้โห27 ตัว 140,000โอ้ย แล้วคนนี้ใครวะ แล้วทำไมผมถึงเก็บ ฮะ ทำไมผมถึงเก็บคนเนี้ย เนี่ยคนเนี้ย เขาคือใครอะ ไอ้พวกนี้คือตัวซ้ำใช่ปะที่ผมเก็บอะ ที่มันซ้ำอันนี้มาริด แล้วคนนี้คือใครวะ มาได้ยังไงกันลาตาสราย มันมีอะไรให้เก็บเนี่ย ลบสิครับรออะไรอะ มันหลงมาได้ไงวะ ลบไป น่าจะเป็นตัวหลงอะ ลบให้หมด 2,000 โอ้โหเสียดายว่า ลบไหมโกไทย เดี๋ยวเช็คอีกรอบหนึ่งครับผม ต้องเช็คอีกรอบหนึ่ง โอ้โห แล้วคนนี้ใคร อ๋อตัวซ้ำตัวซ้ำ ตัวซ้ำไม่ลบ DKR เอเดอร์สันเนี่ยมันมีโอ้โหฟีเจอร์ตั้งสองตัวสองแบบ ลบไปก็ยังเหลือเยอะอยู่ เหนื่อยวะ เหนื่อยใจ คนนี้ใครวะ ไม่รู้แต่เป็นฟีเจอร์มีประโยชน์นะเอาไว้เล่นอีเวนต์ทัวร์ บอดี้นี่ถ้าได้มอยนี่อีกตัวก็เทรดแหละตัวเนี้ย ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมนะฮะ รามอสโบนุชีโกดิน เช็คอีกทีเช็คอีกรอบ ลินเดลอฟ ฟานได มาโนลัสผมไม่มีเหรอวะมาโนลัสไม่มีเหรอวะ เดลิกลบไปแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยได้บิลุย ได้บิลุย ดาวิดลุย นี่ไง ดาวิดลุยลบสิรออะไรอ่ะ ลบสิรออะไร ฟีเจอร์มันมีแล้วลบดิ ไป28 29ตัวแล้ว โกดิน เช็คทีเนี่ยผมดูตั้งหลายรอบยังไม่ละเอียดเลย ยังเช็คไม่ละเอียดเลย เดวิดลุยมีแล้ว โอเค ลองเล่ ลองเล่ ลองเล่เหมือนเคยเปิดได้เลยวะ คุ้นๆวะ ลองเล่ ลองเล่อุ้มตีตีนี่หว่า ไม่มีละ โอเค CB ผ่านไปด้วยดีหมดแล้วน่าจะเกลี้ยง นะฮะ มาเซโลจอร์เดียบา ตำแหน่งนี้ไม่น่ามีอะไรมั้ง ตำแหน่งนี้ไม่น่ามีอะไร ฟีเจอร์มีแค่ไม่กี่ตัวเองอะ ไม่น่ามี RB ก็ไม่น่ามีนะ RB ฟีเจอร์มีแค่ 4-5 ตัว 6 ตัว 7 ตัว อาฟริโกเอตาวานเบสกากิมมิก วานเบสกาก็ตัวซ้ำ คิมมิกก็ซ้ำ แค่เนี้ย เซอร์กี้โรเบโต เอ๊ะคนนี้ เหมือนมีฟีเจอร์ว่ะ ใช่ปะ ไม่มี <laughs> ตาฝาด หมดหรือยังวันนี้ น่าจะหมดแล้วแหละ น่าจะไม่เหลือแล้วแหละ โอ้โห29ตัว บอลดำ29ตัว ประมาณนะประมาณ เช็คอีกรอบเพื่อความมั่นใจ คนนี้ใครวะ ตัวซ้ำบอ เอ็ดมาดริดอ๋อเอ็ดมาดริดโอเค ไอ้ฟูลทีม <laughs> คนนี้ใคร ตัวซ้ำหรือเปล่าเฮ้ยใครอ่ะ แล้วมาได้ไงอ่ะ คนเนี้ย มาได้ไงอ่ะ แล้วผมเสือกล็อกไว้ด้วยนะ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วต้องลบแล้ว เปลืองพื้นที่ ใช่ปะวะ แล้วทำไมผมล็อกวะ แล้วผมล็อกไว้ทำไมวะ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ตัวซ้ำก็ไม่ซ้ำนะ กวานาโด ยูเว่ อาร์เซนอล ไป full team เช็คอีกที คนนี้ใครวะ เนี่ย แล้วทำไมผมล็อกวะ โอ้ตัวซ้ำ ตัวซ้ำ อันนี้ตัวซ้ำ <laughs> เฮ้ย พอเดอะเบกอันนี้เก็บไว้ เก็บไว้ คูโบะวะ ลืมคูโบะไปได้ไงเนี่ย คูโบะ เอ้า ผมมีฟีเจอร์นะ แต่ฟีเจอร์คูโบะมันไปอยู่ไหนล่ะ เอ้า เอ้า คูโบะ RMF ตัวนี้เป็น AMF เอาแล้ว กูจะลบไปเนี่ย ไม่ลบหรอก <laughs> โอ้โห ลำบากใจอีกแล้ว นะฮะ อาซา ไปเร็วๆแล้วกัน เริ่มตาลายเหมือนกันนะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเงี้ย ตาลายนะเว้ย เดอะฮัก เดอะฮัก เจ้าฟิลิก ไม่มีฟีเจอร์ ถ้ามีก็น่าจะ 99 แหละ เบนเซม่า ฟันเกา ธีรศิลป์ บาโลเตลลี่ จะลบดีไหมวะ บาโลเตลลี่ อยากเก็บนะ แต่ก็ลบแม่ง <laughs> ไป 30 ตัวแล้ว ลบนักเตะ 30 คน ชื่อคลิปวันนี้ ลบนักเตะ ลบบอลดำ 30 ตัว เคลียร์กระเป๋า ลบบอลดำ 30 คน เออว่ะ น่าสนใจดีนะ <laughs> แหม โอเค เรียบร้อยทุกคน <laughs> 30 คน ลบไปได้เงินมาแสนกว่า 140,000 150,000 นะผม โอเค นะฮะ เรียบร้อย เดี๋ยวทุกคนก็ต้องได้ลบเหมือนผมนะฮะ ถ้าบอลถ้านักเตะเยอะๆ แบบตำนานเยอะ ตำนานแบบ 40-50 ตัวอย่างเงี้ย ฟีเจอร์อีก โอ้โห บอลดำอีกเป็นร้อย นะผม เดี๋ยวก็ได้ลบฮะ โอเค งั้นเดี๋ยวต้องไปก่อนนะผม ใครจะปั๊ม GP ก็ทักมาในเพจนะฮะ ให้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งนะผม วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย ไปเลย